วันนี้วันศุกร์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2553 นะครับ เด็กๆก็สนิทกันมากขึ้น เริ่มพูดคุยเล่นกันตลอดเวลา นะครับขณะที่ทำงาน ซึ่งปกติเนี่ยประมาณสัก 11 โมงเสร็จๆก็นั่งพักกันแล้ว ก็พยายามหา อะไรเล่นกันนะครับ อ้าว เชิญว่าพร้อมกัน
อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ
เชิญรับประทานได้
อยาก เขาก็เหมือนกัน หอย หมูฟลอเลย
วันนี้วันที่ 5 ของค่ายละเด็กๆก็สนุกกันมาก พูดคุยมีเพื่อนเล่นกันหลังจากที่เราไปท้องฟ้าจำลองกันเมื่อวานนี้ ทานให้อิ่มนะครับ วันนี้งานประดิษฐ์ เป็นวันสุดท้ายนะครับ เด็กๆกำลังลงสี เพื่อจะได้เอางานกลับบ้าน น้องอีกระบายสีอะไรอยู่ครับ
สีเหลืองกับสีส้ม
ตรงส่วนไหนตรงนั้นเรียกอะไรครับ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์หรือไข่ดาว
พระอาทิตย์
ดูมันเป็นไข่ดาวจังเลยครับ ชอบไหมเนี่ยงานประดิษฐ์
ชอบ
สนุกเหรอครับ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามันมีงานแอบทำเล่นๆอีกชิ้นหนึ่งเหรอครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้ก็ได้งานกลับบ้าน2ชิ้นนะสิ ดีจัง มาเข้าค่าย5วันแล้ว สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกตรงไหนบ้าง
ได้เรียนศิลปะได้วาดรูป
แล้วเมื่อวานไปท้องฟ้าจำลองสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบที่ไปดูดาว
สวยไหม
สวย
วันนี้หัวข้อเรื่องอะไรครับ
พ่อมดแม่มด
อ๋อ เดี๋ยวไปดูพ่อมดแม่มดหน่อยสิ คนซ้ายมือคือแม่มดเหรอครับ แต่ที่หนูระบายอยู่คือพ่อมด
ค่ะ
สวยจังเลย ทีเจครับ มาเข้าค่ายทุกครั้งเลยเหรอครับ
ครับ
สนุกตรงไหนครับ
สนุกตรงที่ ระบายสีครับ
เหรอครับ ได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยเหรอครับ แล้วอยู่บ้านทำอะไรครับ เล่นซน
บ้านบางทีก็เล่นอยู่บ้านบางทีก็ทำงาน เสร็จแล้วก็
ทำงานศิลปะเหมือนกันเหรอ โอ้แสดงว่าทีเจชอบ วาดรูประบายสีมาก เดี๋ยววันนี้ได้งาน กลับไปหลายชิ้นเลย ได้งานประดิษฐ์ด้วยนะครับ
ครับ
เอาไปให้ใครครับ
เอาไปให้พ่อแม่
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ น่ารักจริงๆเลยครับ อันนี้เอา เป็นงานประดิษฐ์ของ สองหนุ่มกับหนึ่งสาว ภาคภูมิใจมาก เอาดีจังก่อนชิ้นแรกชื่อว่า
ชื่อว่ากระต่ายอยู่บนดวงจันทร์
นี่กระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ คุณอิกครับ
ชื่อว่ารูปหลายๆรูป
อะไร เมื่อกี้บอกว่าอะไร มันเป็นไข่ดาวนะเนี่ย มันคืออะไรครับ
รูป ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
และรูปนกและรูปดินสอยาวยาว
<laughs> อ่ะของคุณทีเจ
รูปต้นไม้
ต้นไม้และอีกมือขวาที่เขียน
ไอศครีม
ไอศครีมหรือก้อนอึ เอามากลมๆไงชูที่ จะได้งานชิ้น เดียวในโลกเลยใช่ไหมไม่มีใครมีอีกแล้วถูกไหมครับ ทำเองภูมิใจป่ะ
เปิดบ็อกซ์
จะให้ใครบ้างเนี่ยจะยกให้ใครเอ้ย ยกให้ใครครับ
ยกให้ ไอ้
หรือว่าไม่ให้ใครเลย
ตัวเอง
ให้ป๊าป๊า
บอกว่าให้ตัวเอง
ของดีจังให้ใคร
ให้คุณยาย
ให้ลุงให้คุณยาย เอ้ย ไปละ
เขาใส่เงินเอาไว้ ไปช่วย